คือจะเป็นส่วนที่บอกว่าหัวใจของพระนอน ปราภรณ์ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเวลาแห่งโชครายการที่จะทําให้ทุกท่านเข้าถึงความศรัทธาและความเชื่อวันนี้คนสําคัญที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยนะคะอาจารย์โชคเจริญสุขค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะอาจารย์วันนี้เราอยู่กันที่วัดบางพีใหญ่กลางใช่ครับค่ะจังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่งไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพใช่วันนี้จะเดินทางมาถ้าจากสี่แยกบางนามาเต็มที่ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับค่ะก็ยูเทิร์นตรงที่จะเข้ากิจแก้วแล้วก็วิ่งเข้ามาแป๊บเดียวเองครับ ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้มีรายสาคัญบ้างคะอาจารย์คือสําหรับวัดนี้นะครับสิ่งที่มีไฮไลท์เป็นพิเศษเลยก็คือองค์พระนอนนะครับแต่ในองค์พระนอนจะมีไฮไลท์ยิ่งกว่านั้นคือเป็นลักษณะของรวงอกตรงที่เป็นรูปหัวใจพระพุทธเจ้านะครับซึ่งอยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูครับอยู่ที่ชั้นค่ะนะครับแล้วก็จะมีองค์ท้าเวสุวรรณที่อยู่บริเวณด้านหลังนี่นะครับแล้วก็องค์พ่อพญานาคซึ่งตรงนี้นะครับ ท่านใดที่มาขอพรเดี๋ยวผมจะนําพาให้ให้ทราบในเรื่องของการขอพรนะครับว่าขอพรอย่างไรจึงจะสำลิดผลนะครับค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะคับผมยินดีครับนะโมตัสสะภะคะวะโตระหัโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหัโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภควัตโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสกยะมุนิสิลิสุเมตร,ประปวิตังพุทธปังอภิสัพพนังเจตสาอิมานิสักกาเลนะปูเชมิอะยังบูชาสังวันตะตูอัองหากางทีคละตังหิตายะสุขายะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ในพาวเวบสดกันแล้วใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวทางด้านหลังเห็นมีป้ายแล้วล่ะว่าไปปิดทองหัวใจพระนอนใช่เดี๋ยวจะพาขึ้นไปนะครับไปดูในส่วนของที่เป็นหัวใจของพระนอนนะครับบริเวณชั้น3ขององค์พระคนจะมองดูจากภายนอกจะไม่รู้เลยเราจะขึ้นไปทาจะขึ้นได้หรออะไรเงี้ยข้างบนเป็นเป็นแบ่งออกเป็นชั้นๆนะครับแล้วก็จะมีหลายๆห้องอยู่บริเวณนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างเรียนเชิญครับ ามที่อ่านมาด้วยเนี่ยค่ะอาจารย์ทราบว่าองค์เนี่ยเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดเลยเหมือนกันเออถ้าถามว่าใหญ่ที่สุดต้องตอบว่ายังไม่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะยังไม่ใหญ่ที่สุดแต่ถ้าที่บอกว่าอยู่ในพระอุโบสถแล้วก็อยู่ในละแวกสมุทรปราการที่นี่ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับเพราะยังมีใหญ่เยอะครับีรือพไปอีกเยอะแล้วเดี๋ยวยังมีบางวัดด้วยนะครับที่สามารถที่จะ เอ่อถวายผ้าห่มองค์ได้ด้วยแต่ที่วัดนี้ไม่ได้ให้ทํานะครับ <c oughs> วัดนี้มีเรื่องเล่ามากมายนะครับตั้งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่นี้เนี่ยคือเวลามาขอพรน,นะครับโดยส่วนใหญ่คนที่จะมาขอพรกันที่นี่เนี่ย <c oughs> ก็จะเปะน็นลักษณะของเรื่องของโครคภัยไข้เจ็บจะขอให้หายไปนะครับโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครเคยเห็นในส่วนของหัวใจพระพุทธรูป แทบจะไม่มีเลยมีที่เดียวในประเทศไทยอ่ะเท่าที่เท่าที่รู้แล้วก็ศึกษาม,มานะครับค่ะเพิ่งได้ยินเหมือนกันช่าที่นี่มีหัวใจพระพระพุทธรูปอยู่ข้างในใช่ท,<า>ที่นี่มีมีเรื่องของหัวใจพระพุทธรูปอ่านครับทางนี้เป็นทางเข้าใช่ไหมใช่ครับทางเข้าครับเมื่อกี้ได้ข้อมูลมาจากทางเจ้าหน้าที่ของวัดด้วยเดี๋ยวจะลงมาคุยรายละเอียดกันค่ะ ขึ้นก่อนค่อยๆขึ้นบันไดชั้นนิดนึงนะครับผู้ใหญ่ที่เวลามาแล้วถ้าจะาขึ้นอาจจะยากนิดนึง <laughs> ฝากลูกหลานขึ้นมาอาธิฐานเอาละกันนะครับ <laughs> นี่คือชั้นที่สองนะครับต้องมาชัน้นนี้ใช่ไหมครใช่ครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จะมาที่นี่แล้วก็จะแปลกจะจะบอกว่าทำไมมีหลายห้องจังในเนี้ยสามารถที่จะซอยห้องได้อีกเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นบันไดครับระวังหัวนิดนึงนะครับก้มหน่อยนะครับมีรอยต่อเยอะหน่อย จะมีเรื่องเล่าของปฏิมากรรมของวัดอยู่เยอะพอสมควรนะครับมีภาพต่างๆลับแงจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของต้องเรียกได้ว่าบางคน ของสมุดประการเองก็น่าจะยังไม่เคยมาเหมือนกันนะคะคนบางคนที่อยู่ในปากน้ํายังไม่เคยมาเลยครับนี่คือจะเป็นส่วนที่บอกว่าหัวใจของพระนอน ว่า,<ภ>าที่นี่เนี่ยเ <ภา S 1> มือ่ออันนี้ในสุขเป็นเรื่องเล่าของส่วนตัวนะครับในกรณีที่เมื่อตอนทางความที่อีพที่หนึ่งหลวงพ่อเนนวัดทุ่งเศรษฐีนะครับห <ภา S 1> ลวงพ่อท่านเคยบอกผมว่าโชคเองเดินทางมาที่นี่หลังจากที่เริ่มทําธุรกิจในตอนนั้นแล้วเสร็จแล้วให้เดินทางมาที่นี่เพื่อมาขอพรจากตรงเนี้ยจากบริเวณหัวใจของพระพุทธรูปที่อยู่ในพนนเนี่ยนะครับที่อยู่บริเวณนี้ แล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐานเพื่อขอเจริญภาวนาแล้วเป็นผู้เป็นคนเป็นครูคนรวมจนถึงการทําธุรกิจท่านบอกว่าเมื่อที่ลองลองหัวใจคือหลักของมนุษย์หรือพระพุทธรูปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อบีพลังงานจากตรงนี้ก็จะส่งไปทางร่างกายก็จะทําให้เรามีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่โดยคนส่วนใหญ่นะครับที่เวลาที่ลูกลูกศิษย์ลูกหาที่ใครที่มีอาการป่วยไม่ว่าจะเป็นป่วยโรคหัวใจเบาหวานความดันผมจะให้มาที่ฐานที่นี่เพื่อรักษาตัวต,วต,วตวนด้วยส่วนหนึ่งแต่รู้ไว้ก่อนนะครับว่าจะต้องรักษาตามปกติด้วยค่ะ <c oughs> นะฮะแล้วก็จะช่วยทําให้พลังงานของชีวิตดเดินขึ้นได้อย่างเต็มที่วันนี้เราเดินทางมาก็ถือว่าโชคดีตรงที่ว่าลูกคนที่มาไหว้นี้ยังไม่เยอะมากนะครับจึงทารรมาที่ได้เก็บภาพได้โดยละเอียดค่ะ <c oughs> รู้สึกได้เลยว่าอุ๊ยขอโทษค่ะรู้สึกได้เลยว่าถ้าการที่ยิ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่กําลังมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเนาะ,ะแล้วก็การที่เราได้มาถึงตัวองค์พระใจพระใจของพระพุทธรูปเนี่ยทําให้รู้สึกได้เลยว่ามันอุ่นใจใมันอุ่นใจข้างในแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเราได้มาถึงแล้วแล้วเราก็ได้มาที่ฐาน โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเวลาถ้าใครมาที่นี่ผมจะให้มาอธิษฐานเรื่องของเดียวหลักๆเลเรื่องสุขภาพนะครับแต่ก็จะดูแลตัวเองด้วยเนาะใช่แต่ว่ายังมีอีกว่าผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเนี่ยไม่สามารถเดินขึ้นมาบนนี้ได้แน่นอนใช่ค่ะเพราะดูทางค่อนข้างจะลําบากนิดนึงค่ะก็จะใช้วิธีการให้ลูกหลานตั้งจิตอธิษฐานมาบอกให้พ่อแม่ที่ป่วยอยู่หรือลุงป้าน้าอาที่ป่วยอยู่เบาลง นี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะที่ท่านผู้ชมสามารถนําไปใช้ได้นะคะก็คือฝากลูกหลานมาแทนเนาะใ,<ช>ใครมีโอกาสได้มาก็มาให้ถึงหัวใจของพระพุทธรูปที่นี่ค่ะใช่ครับงั้นก็เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นของบริเวณวัดกันนะครับค่ะ ส่วนอื่นนะครับของที่อยู่ที่อยู่ภายในองค์พระนอนเนี่ยนะครับ,รบก็จะมีองค์พระพุทธรูปอยู่ตามมุมต่างๆของสถานที่นะครับ,รบเพื่อกราบสักระและก็อาราธนาพลังงานศักดิ์สิทธิ์อีกหลายมุมนะฮะอย่างอันนี้ก็เป็นพระอีกกลุ่มหนึ่งนะครับในสถานที่นี้เนี่ยนะฮะ ถูกวาง่วงจุ้ยไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับค่ะนะฮะคือวางมุมต่างๆองวงพ่อท่านเป็นคนวางนะฮะแปลกใจไหมในองค์พระซอยได้ขนาดนี้ทั้งๆที่ดูจากข้างนอกไม่ได้ใหญ่มาก <c oughs> ใช่ค่ะคือเข้ามาเนี่ยไม่คิดว่าจะมีถึงสี่ชั้นเหมือนกันสี่ชั้นใช่ค่ะ <c oughs> จากจากดูจากองค์พระข้างนอกค่ะ <c oughs> <Okay. S 2> แล้วก็ข้างในจริงๆก็ไม่ไม่ได้อึดอัดนะคะข้างในไม่ได้อึดอัดติด<ช>แน่ใช่ค่ะก็ยังรู้สึกว่าเราหายใจได้สะดวกโล่ง <Okay. S 2> ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงมุมบริเวณอื่นต่อก,ก่อนนะครับต้องระวังศีรษะหน่อยนะครับ มีภาพเขียนฝาผนังเยอะอยู่เหมือนกันนะครับที่นี่ สวัสดีครับพี่อศวินสวัสดีครับครับวันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาพบกับพี่อศวินสังทองนะครับซึ่งเป็นกรรมการของวัดบางพีใหญ่กลางนะครับพี่ครับอันนี้ผมถามแบบไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพื่อที่ได้ให้เล่าข้อมูลให้กับทางผู้ชมในรายการฟังได้อย่างแรกเรียนถามกอนครับว่าความยาวขององค์พระพุทธรูปอยู่ที่เท่าไหร่ครับครับความยาวนี่เราจะขึ้นป้ายญาติโยมจะได้มานะครับประมาณ26วานะครับแล้วก็มีเศษ นยะะี่สิบหกวาีหนึ่งสอ,องเก <16 S 1> ้า26.129นิ้วเท่ากับ53เมตรนะครับโอเค <Okay. S 1> ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วเหรอฮะตอนนี้อันนี้ผมเท่าที่สํารวจตรวจด,ดูนะฮะแล้วก็สอบถามทั่วๆไปใหญ่ที่สุดและยาวที่สุดในประ,<อ>ประเทศไทย ใหญ่ใหญ่กว่าที่ตรงสลับรีเหรอครับใหญ่กว่าะยาวกว่านิดนึงประมาณเป็นคืบอ่าโอเคคราวนี้เรียนถามพี่ต่อไปครับว่าในข้างในนี้มีทั้งหมดกี่ชั้นครับทั้งหมดมี4ี่ชั้นสี่ชั้นชั้นที่หนึ่งมีห้องวิปัสสนากรรมฐานครับชั้นที่สองมีนรกมีสวรรค์เป็นงานเขียนจิตกรรมฝาผนังให้รู้อ๋อครับชั้นที่สมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสมาธิสมาทานใช้สรีระร่างกายจนกระทั่งตัสรูุ้ส่วนชั้นที่สี่ คือเป็นจุดที่มีความสําคัญก็คือมีหัวใจสมเด็จพระสากยมุนีศรีสุเมธประพิษพระนอนที่ใหญ่ที่สุดผมขออนุญาตใช้คํานี้เพราะว่าที่อื่นนี่พระพุทธรูปจะไม่เข้าไปในองค์พระไม่ได้อืครับประมาณนั้นคือเท่าที่ผมก็ตเวนวัดมาทั่วในประเทศไทยนะครับก็เพิ่งจะเจอที่นี่แหละครับซึ่งผมมานานมากแล้วแต่ว่าวันนี้ก็คือต้องขออนุญาตสอบถามยลเอียดจากพี่อศวินด้วยความยินดีคราวนี้เรียนถามต่อครับว่าพอทราบไหมครับว่าข้างในมีกั้นไว้กี่ห้อง การไว้กี่ห้องบริเวณด้านในเนี่ยก็เป็นร้อยไหมฮะไม่ถึงฮะประมาณ20่สิบห้องเองที่สามารถใช้เป็นห้องใช้งานได้ใช่เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับยี่สิบห้องเองบริเวณชั้นที่1โดยส่วนใหญ่ประชาชนทั่วไปที่มาปรับสักการะจะมาขอพรเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับทั่วๆไปฮะเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็ขอพรขอนั่นขานี่ขออะไรตาอะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างบางทีก็บนให้หายจากการเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บอะไรพวกนี้ บางทีก็ขอให้เศรษฐกิจดีเห็นที่สังเกตดูจากการที่นำสิ่งของมาถวายมาไหว้จะเป็นส่วนเรื่องขอความสำเร็จจะเป็นส่วนใหญ่ขอพรให้สำลิดผลแล้วก็มาแก้บนกันใช่ครับอ๋อส่วนใหญ่จะไม่น่าบนมากน่าจะมาขอพรแล้วก็มาเอาของสักการะมาถวายป่าก็จะมีส่วนส่วนใหญ่ก็คือมากับปกติธรรมดาอ๋อครับแต่ส่วนที่ก็เป็นใจใครใจใจของเขาเนี่ะนะครับ คือเขาจะขออะไรเขาจะกราบยังไงก็แล้วแต่แต่เท่าที่เราเป็นกำลังการของวัดเนี่ย เราสังเกตดูว่าส่วนใหญ่ส่วนมากขอความสําเร็จจะเป็นส่วนใหญ่อ๋อขอเรื่องความสําเร็จจะเป็นส่วนใหญ่ครับงั้นเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะครับไปดูรายละเอียดรอบๆวัดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่บริเวณด้านหน้าวัดนะครับตรงทางที่จะเข้าโบสถ์จะมีองค์ท้าวเวสสวรรณอยู่ทั้งสองพระองค์นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันครับมีสองพญานาคด้วยโอเคครับสองพญานาคที่เป็นปู่ศรีสุดโธอันนี้ครับอันนี้เป็นสิทธิของพระปู่ศรีโธอันนี้พญานาคีกับพญานาคาสองพญานาคที่เมตตญิโย องค์ด้านนี้หรือตรงที่อยู่ตรงสะพานพญานาคด้านนี้ครับตรงสะพานนุ่นเป็นถนนทางเข้ามาเป็นพญานาตนาคราชครับคือมีร่างเดียวแต่มีห้าเสียนครับครับอืมอันนี้ร่างเดียวแล้วก็เสียนเดียวก็เป็นพญานาคของประปู่ตีสุดโทโอเคได้ครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปติดตามกันดูต่อนะครับว่ามีอะไรตรงไหนเป็นพิเศษกันบ้างครับครับโอเคขอบคุณครับพี่อสวินครับสวัสดีครับ ในส่วนของที่วัดนี่นะครับก็จะมีอยู่มีองค์ท้าเวสุวรรณนะครับกับองค์กุมพัน์ท้ากุมพันเนี่ยซึ่งคอยดูแลปกปักรักษาในทางเข้าโบสถันนี้นะฮะแล้วก็มีองค์พ่อพญานาะคซึ่งจะเป็นรายละเอียดที่โดยคนส่วนใหญ่นะครับจะมากราบสักการะซึ่งโอย่างที่ทําบอกอะครับว่าองค์ท้าเวสุวรรณนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่มากราบสกักการะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขอสอบติดข้าราชการรักษาโาครคภัยไข้เจ็บรวมไปจนถึงพวกที่จะต้องใช้พลังงานต่าง แล้วก็มาธิษฐานบอกกล่าวครับพอสำลีผลก็จะนําสิ่งของมาถวายโดย<ช>ส่วนใหญ่ของผมจะเป็นมะพร้าวน้ําหอมนะครับจะถวายไว้ที่สองพระองค์นี้เพื่อตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอพรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นณสถานที่นี้ค่ะนะฮะก็คือโดยปกติแล้วคนก็จะเข้าไปไหว้องค์พระนอนก่อนแล้วค่อยออกมาไหว้องค์ท้าเวสุวรรณด้านนอกใช่ครับคือโดยส่วนใหญ่จะเข้าไปไหว้ตรงหัวใจพระนอนก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมากราบสักการะองค์ท้าเวสุวรรณค่ะครับผม ค่ะส่วนใหญ่ที่มากราบองค์ท้าเวสุวรรณเนี่ย<ะ>ก็คือส่วนใหญ่จะขอในเรื่องของโดยส่วนใหญ่แล้วองค์ทา้ทาเวสุวรรณนะครับที่คนที่สมควรที่จะขอกันเลยคือพวกประเภทขอสอบติดงานข้าราชการคดีความหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นลักษณะเหมือนการที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆโดยส่วนใหญ่เลยจะเป็นพวกเรื่องคดีความแล้วก็ขอข้าราชการขอให้สอบติดข้าราชการขอให้เจ้านายเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะนี้กัน<ะ>ครับผม น,นี้ก็เป็นอีกหนึ่งอพีนะคะที่เราพาท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถซึ่งเป็นหัวใจองค์พระพุทธรูปอยู่ด้านในซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นยิ่งเป็นผู้สูงอายุด้วยแล้วเนี่ยก็คือน่าจะยากเหมือนกันที่จะเดินขึ้นไปข้างบนเพราะว่าทางค่อนข้างชันใช่ครับสำหรับถ้าเป็นผู้สูงอายุนะครับก็ติดตามในราย,ายการได้นะครับจะได้เห็นภาพของคำว่าหัวใจของพระพุทธรูปนะครับที่อยู่ในองค์พระนอนของที่นี่ แล้วอย่าลืมนะคะท้ายรายการนะคะมีเคล็ดลับดีๆจากอาจารย์โชคนะคะเป็นรายการเคล็ดลับฮวงจุ้ยคะ่ะแล้วก็ยังไม่ลืมกันนะคะในส่วนของเสื้อตอนนี้ตั้งแต่เราเริ่มเปิดให้จองเสื้อกันตั้งแต่ EP 3ตอนนี้ในอินบ็อกซ์ของเราก็เริ่มมีหลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะคะค่ะท่านใดที่สนใจเสื้อนะครับทางรายการเรามีเตรียมยวมาให้ท่านผู้ชมจํากัดนะครับ,รบท่านใดที่สนใจอินบ็อกซ์เข้ามาสอบถามได้เลยครับ เราจะมีทีมงานส่งเสื้อให้ถึงบ้านเลยนะคะจะส่งฟรีนะครับค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอปิดรายการการบริเวณที่พ่อแม่ธรณีบีมวยผมใช่ไหมคะคอาจารย์ที่วันนี้ผมเลือกสถานที่ปิดรายการตรงบริเวณนี้นะครับจะประกอบไปด้วยองค์พระนะครับ7วันเพื่อที่จะเสริมเรื่องของดวงชะตานะครับท่านใดที่มีองค์พระ7วันอยู่ในบริเวณบ้านนะครับจะเสริมความร่ำรวยให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีครับ แล้วท่านที่ต้องการติดตามรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook รายการเวลาแห่งโชคค่ะค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับเคล็ดลับห่วงจุ้ยายอาจารย์โชคสวัสดีครับผมอาจารย์โชคครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับกับรายการเวลาแห่งโชคช่วงเวลา เคล็ดลับดีๆกับอาจารย์โชควันนี้นะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของห้องรับแขกที่อยู่บริเวณชั้น2บ้านหลายๆหลังนะครับมีห้องรับแขกอยู่ชั้นล่างแล้วก็ชั้น2ชั้น2ส่วนใหญ่จะเป็นห้องรับแขกที่เป็น private area สาหรับผมนะครับการวางห่วงจุ้ยที่นี่จะมีสาระสําคัญที่ดีมากที่สุดคือทําอย่างไรก็ได้ให้เป็นทั้งพื้นที่พักผ่อนด้วยรวมไปจนถึงเป็นพื้นที่ที่ทาให้เกี่ยวกับห่วงจุ้ยการเจรจาดีบางบ้านใช้ห้องรับแขกชั้น2เนี่ย เป็นพื้นที่ private area พร้อมทำงานไปในตัวดังนั้นการตกแต่งห้องจะอยู่ในสาระของสำคัญดังนี้ครับในลักษณะของการวางแผนห่วงจุ้ยนะครับในส่วนของชั้น2จะต้องมีพรมปูให้ได้เต็มเนื้อที่ในส่วนระหว่างโต๊ะรับแขกจนถึงโซฟาการนั่งจะจะได้ไม่ให้ใครมากลวนในเรื่องของเวลาของการขอ,อ,ขอความช่วยเหลือครับส่วนจำนวนหลอดไฟที่อยู่ในห้องรับแขกนะครับที่อยู่ในชั้น2จะต้องไปเลขคู่ เพื่อเติมดวงให้สถานที่ขึ้นมาได้ความโดดเด่นนะครับแล้วลักษณะของการวางที่ดีคือเราจะต้องนั่งหันหน้าในระยะที่ประตูเข้าห้องมาพอดีเพื่อที่ทําให้หวงจุ้ยโดดเด่นครับส่วนของสีห้องนะครับสีห้องสําหรับพวงจุ้ยชั้นสองสีเทาครับจะเป็นสีเทาที่ใช้ได้ตลอดประมาณ30-40ปีหลังจากนี้ลองดูกันนะครับว่าภาพรวมของการตกแต่งห้องแบบนี้เป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เป็นอภินิหารหรือใช้คําว่าพิเศษจริงๆเลยก็ได้ครับคือว่าที่ต้นแบบพ่อช้างสามเสียนจะมีน้ําหยดออกมาจากบริเวณงวง